สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องย่องเบาเหลาบอลครับ ประจำวันที่ 12 กุมภาครับผมเจอกันทุกวันพร้อมบอลทำเงินทุกลีกทุกทัวร์นาเมนต์ และวันนี้เลือกมา 3 คู่เช่นเดิมครับ เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ คู่แรกเซลติกครับ เจอกับบาเยิร์นมิวนิกเตะในเวลาตี 3 คู่ที่ 2 โมนาโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้า คู่นี้เตะเวลาตี 3 และคู่สุดท้ายครับเฟเยนูร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลาน คู่นี้เตะในเวลาตี 3เช่นเดียวกันครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปวิเคราะห์บอลกันครับผม ช่องย่องเบาเหลาบอลเราเป็นช่องใหม่ อยากให้ช่วยกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับ ทางเราจะนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปครับผมเพื่อแฟนๆรายการทุกท่านครับผม เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมเซลติกครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้นะเตะในเวลาตี 3ครับผม โดยคู่นี้เคยเจอกันทั้งหมด 4 แมตช์ครับ และเซลติกไม่เคยชนะบาเยิร์นเลยบาเยิร์นมิวนิกชนะไปถึง 3 ครับผมและเสมอกันไป 1 ครับผม เรามาดูทางฝั่งทีมเหย้าของเซลติกกันบ้างดีกว่าครับ ตอนนี้เซลติกอยู่ที่ 1 ของตารางลีกครับผม ลงแข่งไปทั้งหมด 25 แมตช์ครับ ชนะไป 25 เสมอ 3 และแพ้เพียง 1 เกม เก็บไปได้ทั้งหมด 66 แต้มในเกมลีกครับผม ประตูได้เสียที่ทำได้ในเกมลีกครับทำไปได้ 72 และเสียไป 12 ประตูครับผม เราลองมาดูสถิติที่น่าสนใจ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางเซลติกกันบ้างดีกว่าครับ เซลติกนะ ชนะ 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลยครับผมในเกมลีกนะ 5 นัดหลังสุด โดยระบบแผนการเล่นที่เซลติกครับผมจะนำมาใช้จะเป็นระบบ 4-3-3 ครับผม แผงกองหลังครับผมก็จะมีทางด้านจอห์นตันไทเลอร์ครับผม ส่วนตรงกลางที่น่าสนใจก็จะมีเป็นพวกแม็กเกรเกอร์ครับผม เรามาดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกบ้างดีกว่าครับผมบาเยิร์นมิวนิกนะตอนนี้อยู่ที่ 1 ของตารางลีกครับ ลงทำการแข่งขันทั้งหมดไปแล้ว 20 แมตช์ครับ ชนะ 16 เสมอ 3 และแพ้เพียง 1 เกมครับผม เก็บไปได้ทั้งหมด 51 แต้มในเกมลีกครับ ประตูที่ทำได้ 62 และเสียไป 19 ประตูครับผม เราลองมาดูสถิติ Head to Head ที่น่าสนใจของทางไบเยิร์นมิวนิกบ้างดีกว่าครับ โดย Head to Head 5 นัดหลังสุดของไบเยิร์นมิวนิกนะครับผม ทางไบเยิร์นมิวนิกครับ เก็บชัยชนะไปได้ 5 เกมติดในลีก เรียกได้ว่าฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียวเชียว เรามาดูตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางไบเยิร์นมิวนิกบ้างดีกว่าครับ ตอนนี้ก็จะมีทางอิโตะที่ยังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ครับส่วนระบบแผนการเล่นที่ทางไบเยิร์นมิวนิกจะนำมาใช้ครับ จะเป็นระบบ 4-2-3-1 ครับ โดยประตูจะใช้เป็นนอยเออร์ครับ คู่เซนเตอร์เป็นอูปาเมกาโนจับคู่กับคิมมินแจครับ แบ็คทั้งคู่เป็นเดวิสกับเลอมาครับผม ส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวรับเป็นคิมมิชครับผม ส่วนมิดฟิลด์แนวรุกครับเป็นโอลิเซ่ มูเซียล่า คูแมนครับ และหน้าเป้าใช้เป็นแฮร์รี่เคนครับผม โดยคู่นี้ครับผมทางช่องย่องเบาหล่อบอลเราวิเคราะห์กันไปที่เซลติกครับแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกที่ 5 ประตูต่อ 2 ครับผม เราไปกันต่อที่คู่ที่ 2 กันเลยดีกว่าครับผมโมนาโกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบฟิก้าครับผมคู่นี้เตะในเวลาตี 3ครับผม โดยทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด 3 แมตช์ครับ และเป็นทางเบฟิก้าที่เอาชนะไปได้ 2 แมตช์และเสมอ 1 แมตช์ครับ โดยทางโมนาโกไม่เคยชนะทางเบฟิก้าได้เลยครับผม เรามาดูทีมเจ้าบ้านอย่างโมนาโกกันดีกว่าครับ ตอนนี้โมนาโกอยู่ที่ 3 ของตารางลีกครับ ลงแข่งขันไปทั้งหมด 20 แมตช์ครับ ชนะ 11 เสมอ 4 และแพ้ 5 ครับ ประตูได้เสียที่ทำได้ในเกมลีกครับ ทำไปได้ 36 เสียไป 24 ประตูครับ มีทั้งหมด 37 แต้มในเกมลีกครับผม เราลองมาดูสถิติที่น่าสนใจ 5 นัดหลังสุดของทางโมนาโกกันบ้างดีกว่าครับ โมนาโกนะ ชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 ครับผม โดยตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางโมนาโกครับ จะมีอีเลน นิกเคนนาครับผม บาโลกุลครับผม แล้วก็สเตฟานซินโก้ที่ยังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้ครับ ระบบแผนการเล่นของทางโมนาโกครับจะเป็นระบบ 4-4-2 ครับผม โดยกองหลังจะใช้เป็นพวกคริสเตียนมาวิซ่าครับผม จาวเอนริเก้ครับ แวนเดอร์สันครับผม ตรงแดนกลางครับ จะใช้เป็นทาคูมิ มินามิโนะ เดนิสซาคาเรีย แซงกูดูมากาซาและคู่กองหน้าครับใช้เป็นมิก้าไมบีเรนครับ จับคู่กับเรียลเอมโบโลครับ เราไปดูฝั่งทีมเยือนอย่างเบฟิก้ากันครับ เบฟิก้าตอนนี้อยู่ที่ 2 ของตารางลีกครับผม ลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 20 แมตช์ครับ ชนะ 14 เสมอ 2 และแพ้ 4 ครับ โดยมีทั้งหมด 44 แต้มในเกมลีกครับ ประตูที่ทำได้ทั้งหมด 46 และเสียไป 16 ประตูครับผม เราลองมาดูสถิติที่น่าสนใจ 5 นัดหลังสุดของทางเบฟิก้ากันบ้างดีกว่าครับ เบฟิก้านะ ชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 3 ครับผม โดยตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางเบฟิก้าครับจะมีเดียโกกูเบียครับ เรนาโดซานเซสครับผม แล้วก็อังเคิลดีมาเรียครับ อาร์เธอร์ 4 คนนี้ยังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผม และรูปแบบการเล่นที่ทางเบฟิก้าจะใช้จะเป็นระบบ 4-3-3 ครับผม โดยประตูครับจะใช้เป็นทางอานาโทลีทรูบินครับ คู่เซนเตอร์ครับใช้เป็นอันโตนิโอซิวาจับคู่กับนิโคลัสโอตาเมนดี้ครับ แบ็กซ้ายใช้เป็นคาเรรัส แบ็กขวาใช้เป็นอาราโจครับ ส่วนแดนกลางครับใช้เป็นคอนคู เอมานูเอลซิวา และเฟเดริกอาวาเรส 2 ริมเส้นครับใช้เป็นฮักเตอร์โกลู อังเคลดิมาเรียครับ หน้าเป้าใช้เป็นแวนเจลิส พาเมลิส โดยผลวิเคราะห์ที่ทางช่องย่องเบาเหลาบอลเราวิเคราะห์คู่นี้ครับ โมนาโก ชนะทางเบนฟิก้าไปได้ที่ 3-2 ครับ เราไปวิเคราะห์กันที่คู่สุดท้ายครับ เฟยนูร์ดครับเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลาน คู่นี้นะเตะเวลาตี 3ครับ โดยทั้งคู่ผลงานไม่เคยเจอกันเลยครับสำหรับคู่นี้นะ เราไปดูทีมเจ้าบ้านอย่างเฟยนูร์ดกันบ้างดีกว่าครับ เฟยนูร์ดตอนนี้อยู่ที่ 5 ของตารางลีกครับทำการลงแข่งขันทั้งหมดไป 20 แมตช์ชนะ 10 เสมอ 6 และแพ้ 4 ครับ ประตูได้เสียที่ทำได้ในเกมลีกครับ 43 และเสียไป 26 ประตูครับ เก็บไปทั้งหมด 36 แต้มในเกมลีกครับ ลองมาดูสถิติที่น่าสนใจ 5 นัดหลังสุดของทางเฟยนูร์ดครับ เฟยนูร์ดนะ ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกมเลยทีเดียว โดยตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางเฟยนูร์ดครับ ตอนนี้นะ จะมีทางด้านจอร์แดน โลทอมบ้าครับ คลาวินสแตงครับผม เควินนาเจนะ แล้วก็ฮาจิมูซาเรียกได้ว่าตัวบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับสำหรับทางเฟยนูร์ดส่วนระบบแผนการเล่นครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผม โดยทางด้านกองหลังจะใช้เป็นโทมัสเบเลนครับ เดวิดฮันโก มิดฟิลด์ตัวรับครับเป็นเควนตินทิมเบอร์ ส่วนตัวรุกครับจะมีทางด้านอีกอร์ อันโตนีมิลัมโบ อิบราฮิมออสมาน และหน้าเป้าใช้เป็นอายาเซอูเอดะ โดยเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอซีมิลานกันบ้างดีกว่าครับ ตอนนี้นะเอซีมิลานอยู่ที่ 8 ของตารางลีกครับ ลงทำการแข่งขันทั้งหมด 22 แมตช์ครับ ชนะ 19 เสมอ 8 และแพ้ 5 ครับผม โดยประตูที่ทำได้ทั้งหมดในเกมลีกครับทำไปได้ 33 และเสียไป 24 ประตูเก็บไปได้ทั้งหมด 35 แต้มในเกมลีกครับ เราลองมาดูสถิติที่น่าสนใจ 5 นัดหลังสุดของทางมิลานกันบ้างดีกว่าครับ มิลานนะ ชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 ครับ โดยตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางมิลานตอนนี้นะ จะมีทางรูเบนลอฟตันชีคครับผม แล้วก็ฟลอเรนโซ ครับบอลดก เอเมอร์สันนะ นักเตะเหล่านี้ยังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ครับผม โดยรูปแบบการเล่นของทางมิลานนะ จะมาในรูปแบบการเล่น 4-3-3 ครับ โดยประตูจะใช้เป็นทางแม็กแนนครับ คู่เซนเตอร์ครับใช้เป็นโทโมริ เตโอ แองนังเดส วากเนอร์ ตรงกลางครับจะมีเป็นยูซูฟโฟฟาน่า ยูนุส มูซาครับ ส่วนริมเส้นนะ จะมีคริสเตียนพูลิซิกครับ ราฟาเอล เลโอ หน้าเป้าครับใช้เป็นอับราฮัมแทมมี่ โดยคู่นี้ครับทางช่องย่องเบาเหล่าบอลเราวิเคราะห์กันที่เฟยนูร์ดครับเสมอกับทาง AC มิลานที่2-2 ครับผม เราลองมาสรุปผลวิเคราะห์ทั้ง 3 คู่ที่ทางช่องย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์กันไปดีกว่าครับ เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมคู่แรกครับเซลติกแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป 5-2 ครับ คู่ที่ 2 ครับโมนาโกครับชนะทางเบฟิก้าไปได้ที่ 3-2 ครับ และคู่สุดท้ายครับเฟยนูร์ดครับเสมอกับทาง AC มิลานที่ 2-2 ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคู่ที่เราเลือกมาทั้ง 3 คู่วิเคราะห์ถูกใจท่านผู้ฟังทุกคนไหมครับผมถ้าถูกใจยังไงนะก็ขอฝากให้ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องย่องเบาเหลาบอลเราไว้ด้วยนะครับหรือจะคอมเมนต์ติชมได้เลยทางเราจะนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นครับเพื่อแฟนๆรายการทุกท่านเลยส่วนวันนี้ทางช่องย่องเบาเหลาบอลเราต้องขอตัวลาไปก่อนครับและวันนี้ครับผมสวัสดีครับ